ที่บ้านของป้าอาเหมย จิงเหมยลังเลที่จะนั่งลงทางมุมตะวันออกของวงไพ่นกกระจอก ส่วนมุมเหนือ ใต้และตะวันตกของโต๊ะไพ่ เหล่าป้าๆของเธอนั่งอยู่ สมาชิกของวงไพ่ Joy Luck Club กลุ่มครอบครัวผู้อพยพที่มารวมตัวกันทุกสัปดาห์เพื่อแลกเปลี่ยนข่าวซุบซิบ กินเกี๊ยว ขนมหวาน และเล่นไพ่นกกระจอก อย่างไรก็ตาม ซูหยวนแม่ของจิงเหมยผู้ริเริ่มวงไพ่เพิ่งจะจากไปอย่างกระทันหัน ในตอนแรกจิงเหมยลำบากใจที่จะนั่งแทนที่แม่ที่โต๊ะไพ่ แต่พอป้าป้าเล่าความลับเกี่ยวกับชีวิตของซูหยวนที่ปิดบังไว้ จิงเหมยพบว่าเธอยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกมากเกี่ยวกับแม่ของเธอและตัวเธอเอง ในนวนิยายเปิดตัวของ Amy Tan The Joy Luck Club แปลไทย มาจากสองฝั่งฟ้า วงไพ่นกกระจอกนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวตอนสั้นๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกัน โครงสร้างของหนังสือเลียนแบบจากรูปแบบของเกมไพ่อย่างคร่าวๆ เช่นเดียวกับที่ไพ่นกกระจอกมีสี่ขาและแต่ละรอบจั่วได้สี่มือ นวนิยายแบ่งออกได้เป็นสี่ส่วน แต่ละส่วนประกอบด้วยสี่บท บางบทเล่าถึงเรื่องราวในจีนแผ่นดินใหญ่ บางเล่าถึงเหตุการณ์ในซานฟรานซิสโก แต่ละบทเล่าเรื่องเกี่ยวกับขาไพ่สี่คนของวงไพ่ Joy Luck Club หรือเล่าเรื่องของลูกสาวที่เกิดในอเมริกา เรื่องราวต่างๆ พาผู้อ่านผ่านภาวะสงคราม หมู่บ้านห่างไกลในจีน และการแต่งงานสมัยใหม่ ไปจนถึงความตึงเครียดบนโต๊ะอาหารเย็น เรื่องราวทั้งหมดมีแก่นเรื่องเกี่ยวกับการเอาตัวรอด ความสูญเสีย ความรัก หรือการขาดความรัก ความทะเยอทะยาน และความไม่พึงพอใจในความเป็นจริง ในเรื่องหนึ่ง ป้าหลินวางแผนหลบหนีออกจากบ้านของครอบครัวใจร้ายของสามีที่เธอถูกจับให้แต่งงาน จนพาตัวเองอพยพมาอเมริกา ในอีกเรื่องหนึ่ง ครอบครัวหูที่ใช้ชีวิตแบบอเมริกันทำให้วันพักผ่อนที่ชายหาดหมดสนุก เมื่อโรสรู้สึกเกินจะทนกับความรับผิดชอบที่แม่มอบให้ โศกนาฏกรรมที่ตามมาทรมานจิตใจคนในครอบครัวไปอีกหลายปี เรื่องเล่าเหล่านี้แสดงถึงการแบ่งแยกซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างคนหลายรุ่นหลากวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวผู้อพยพ คนรุ่นแม่ได้ผ่านประสบการณ์ยากลำบากระหว่างที่อยู่ในเมืองจีน และพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกๆได้รับโอกาสที่ดีกว่าในอเมริกา แต่คนรุ่นลูกก็รู้สึกถึงน้ำหนักของภาระที่จะต้องทำความหวังของพ่อแม่ให้เป็นจริง และความคาดหวังที่สูงเกินไปจิงเหมยรู้สึกถึงความกดดันนี้ในระหว่างเล่นไพ่นกกระจอกกับเพื่อนๆของแม่ เธอกังวลว่าพวกคุณป้าจะเห็นฉันเหมือนกับลูกสาวที่ไม่เอาไหนของพวกเธอ ที่ไม่รู้ความจริงและความหวังที่พวกเธอแบกเอาไว้ก่อนมาอเมริกา ครั้งแล้วครั้งเล่า คนรุ่นแม่พยายามจะย้ำเตือนลูกๆของเธอถึงประวัติศาสตร์และมรดกทางวัฒนธรรม ในขณะที่เหล่าลูกสาวก็ลำบากใจในการทำความเข้าใจกับมุมมองของเหล่าแม่ๆที่มีต่อพวกเธอ ซึ่งต่างจากตัวตนที่แท้จริง ลูกสาวของฉันรู้จักฉันจริงไหม บางเรื่องราวได้ตั้งคำถามนี้ ทำไมแม่ของฉันถึงไม่เข้าใจ อีกหลายเรื่องให้คำตอบนี้ ในการตั้งคำถามและตอบคำถามเหล่านี้ แทนผู้เขียนได้พูดถึงความกังวลที่ระบาดอยู่ในครอบครัวผู้อพยพ ซึ่งมักจะรู้สึกแปลกแยกจากเพื่อนร่วมชาติในบ้านเกิด และไม่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่พวกเขามาอาศัยอยู่ แต่การเล่าเรื่องราวของแม่ๆทั้งสี่คนพร้อมกับเล่ามุมมองของลูกสาวของพวกเธอ แทนแสดงให้เห็นว่าจิงเหมยและเพื่อนๆรุ่นลูกของเธอได้รับความเข้มแข็งที่จะเผชิญกับปัญหาในปัจจุบันจากคุณค่าต่างๆที่รุ่นแม่ได้ส่งต่อให้กับพวกเธอ ในตอนที่ The Joy Luck Club ตีพิมพ์ครั้งแรก แทน คาดหวังความสำเร็จเพียงเล็กน้อย แต่ผิดคาด หนังสือเล่มนี้ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์และประสบความสำเร็จด้านยอดขาย ทุกวันนี้ตัวละครเหล่านี้ยังคงดึงดูดผู้อ่านทั่วโลก ไม่ใช่เพียงเพราะพวกเธอพูดกับวัฒนธรรมของผู้อพยพชาวจีนในอเมริกา หรือประสบการณ์ของผู้อพยพ แต่เพราะเรื่องราวเหล่านั้นนำเสนอความจริงที่ลึกซึ้งกว่า ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการมองเห็นและได้รับความเข้าใจจากคนที่คุณรัก พร้อมที่จะเรียนรู้ต่อกันหรือยัง ดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้ หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้ สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ